พิมพ์มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่ออนนะคะ
น้องพีม
วันนี้เราจะมารีวิวในการเรียนอะไรคะ
ดีเรานี่
เรียนตัวเลขนะคะ หนึ่งถึงอะไรลูก หนึ่งถึงอะไรคะ
แม่ตรงนี้แม่เขาเขาไว้ตรงนี้เขาไว้ตรงนี้
ใครบอก เขาหนึ่งไว้ข้างหน้า สองไว้ข้างหลัง
ทำไมอ่ะ
มาเริ่มเริ่ม อ่านก่อนลูก นับ ชี้ที่ทิพย์สอ่น
หนึ ง
กำมือชี้อย่างนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม ใช้ ใช้นิ้วชี้ค่ะ ไม่ใช่นิ้วพิการ อ่านเอาให้คุณแม่ฟังใหม่ นับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นับแล้วค่อยๆชี้ลูก
เจ็ด
เจ็ดอยู่ไหน
เจ็ดดู
นับใหม่ลูก เอาใหม่ น้องพิมพ์อย่าเล่นดิ เอาใหม่ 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 นับใหม่ค่ะ หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
นั่งเฉยๆ นิ่งๆ สามแล้วก็สี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า งั้นช่วยรบกวนน้องพิมพ์หยิบเลขสองให้คุณแม่หน่อยค่ะ
เลขสองอันไหนคะ
ให้น้องพิมพ์หยิบค่ะ
อันเอออันที่อยู่ตรงตรงเลขหนึ่งคะอันนี้เหรอคะ
ถูกต้องค่ะ สองหัวเป็ด
ฮิม จำความเป็นหนูจำได้ไหม
เก่งมาก ถ้าหนูเก่งนะคะ คุณแม่จะให้เล่น iPad
เย้
แต่หนูต้องจำให้ได้นะคะ แม่ขอเลขเจ็ดขาเป๋หน่อยค่ะ
ไหนค่ะ
แล้วก็ขอเลขสี่
มันมันเหมือนกับอันนี้อ่ะแม่
คล้ายๆ เลขสี่ค่ะ
คล้ายๆเหมือนกัน
เลขสี่
เลขสี่เหมือนเรือใบเหรอคะ
ค่ะ
นี่มันมันนะเป็นยังคะ
ขอเลขแปดได้ไหมคะ
เลขแปดเหมือนเล่นตา
ค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอา
ขอเลขห้าแต่มีหลังคาเออ
ให้ข้ามีหลังคา เลขห้ามีหลังคานี่ค่ะ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดแค่
อืม งั้นขอเป็นเลขหนึ่งละกัน หนึ่งเสา
หนึ่งสองทางนี้เหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
กลมๆอะค่ะ
ค่ะ
เอากลมๆมาค่ะ
คุณแม่ขอเลขสามได้ไหม
สามได้ค่ะ
เอวอะไรคะเอว
เอวขยับ
อยู่ไหนคะ
เอวขยับหน่อยง่ายแค่
เลขสามอยู่ไหนคะ
สามเอวขยับถ้าขามาเนี่ยคะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูเอา
คุณแม่ขอเลขหกได้ไหมคะ
หกทั้งป่องนะคะ
โอ้ท้องป่องเป็นยังไงคะ
เป็นแบบนี้
ขอบคุณค่ะเก่งมากค่ะ
นี่ค่ะ
งั้นคุณแม่ขอเลขเก้าหัวโต
เฉย
ๆว้าว หัวมันโตจริงด้วยเนาะ มันอยู่ข้างบน
นี่
ทีนี้คุณแม่ขอเลขสิบค่ะ เลขสิบมีหนึ่งกับ
กับศูนย์
อันไหนศูนย์คะ
อันนี้
อ่า อันนี้ศูนย์แล้วไหนหนึ่งคะ
อันนี้
โอเค
อืม
อ่ะ วันนี้รีวิวให้ดูแค่นี้นะคะ หันบอกทางนู้นฝากกดไลค์กดแชร์
สวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะสวัสดีค่ะหนูไว้ หนูถ่ายรูปกันนะคะจะถ่ายรูป
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปอันนี้